ครับผม สวัสดีครับ ทางไร่ห้วยราชมารายงานตัวครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่เฮาพาพี่น้องมายกเบิ่งลอบ โอ้ย บ่แม่น เบิ่งลี เบิ่งสาบ เบิ่งอิหยังล่ะนี่ ผาแยงครับผม เมื่อกี้ยกเบิ่งหน่อยๆ ปลาซิวถืกอีกอยู่ครับผม ไป เสียเวลาครับ เพราะว่าเฮาต้องไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งครับผม พี่น้อง น้ำเกาะ ปลากระโดดบ่ครับผม ลืมเบิ่งปลากระโดดครับ พี่น้อง พี่น้องเบิ่งนี่ครับผม มีปลามากระโดดครับ เฮ้ย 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 นี่ครับผม มียักษ์ตัวเดียว เดี๋ยว อุ้ย โอ้ย ปลาเริ่มกระโดดแล้วพี่น้อง นี่ครับ นี่ นี่ โอ้ มดขึ้นมากินครับ มันกระโดดตั้งเมื่อวานนี่บอก โอ้ย สิได้มาเบิ่งเด้อครับบัดนี้ ฟ้ามันมืดครับผม นี่ เบิ่งเอา หนาวก็สิมาครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งทั้งพี้ เบิ่งทั้งพี้ ปลาซิวครับ ลงแนงลงแนงอยู่หั่นครับผม ปลาซิว อาจจะมีปลาแนวอื่นนำครับ เดี๋ยวเอาปลากระโดดก่อนครับผมพี่น้อง มดแดงจ๋อมัน อึ๊บ โอ้ย มดแดงจ๋อเลยครับ มดแดงจ๋อ มดแดงจ๋อ นี่ อึ๊บ บ่ได้ บ่ได้ เอาไว้โดนบ่ได้ครับ มดแดงจ๋อ โอ้ กัดมือครับผม อึ๊บ นี่ตัวนี้ขึ้นใหม่ๆอยู่ครับผม ใหญ่เติบ ใหญ่เติบครับนี่ แต่ว่าอันนี้เริ่มแห้ง มดกระจอพอมดออกไปเลย อึ๊บ เอ้ อึ๊บ เพิ่นไปไฮ่ไปนาเพิ่นครับ เสียงมอไซค์ตอกแตกตอกแตกอยู่ เดี๋ยวล้างก่อนครับ อันนี้ เพราะว่า มดครับผม วางมุดก่อน มุดมาหลายครับผม เดี๋ยวเบิ่งกันดู ตายเบิดแล้วครับ แต่ว่ามันตายใหม่ๆ ครับผม ปลากระโดดครับพี่น้อง ปลากระโดด ไป ลงไปเบิ่งกันทาง แต่ว่ามีปลาซิวยำๆๆ อยู่เด้อพี่น้อง ปลากระโดดครับ แต่ว่าบ่ถ่วงแฮงหรอก เดี๋ยวจะเป็นปลาค่อน้อยครับ คือหมู่บ้านนี่ เป็นปลาค่อน้อยครับผม หมู่บ้านนี่ โอ้ย กระโดดเป็นปลาค่อน้อย ไหนกันนะ มีหยังบ่ มามีปลาซิวอยู่ มีปลาซิวครับผม ปลาซิวกับปลาค่อกระโดดบ่กี่ตัวครับ เดี๋ยวเทเลยครับผม ปลาเข็งครับผม เดี๋ยวจะได้เปิดน้ำลงมา มันลงมาหลายกว่านี้ครับ โอ้ ปลาเข็งแม่งามครับพี่น้อง เข็งแม่งามครับ เข็งปลาซิว ปลาเข็งปลาซิวครับ เข็งสามแม่สี่ สาม ค่อตัวหนึ่ง ค่อน้อย ค่อบ่ใหญ่ครับผม เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งว่าปลาเข็งใหญ่ส่ำใด ลงไป <coughs> น้อย เทยากแท้ บ่เอาถึงนี่ล่ะ ครับ เอาไปครับผม เปลี่ยนเชือกก่อน เชือกมามัดครับผม อันไหนฝนสิตกมันสิล่มครับ สิได้มีปลามาถืกหลายๆ นะ อ่ะ ไป พี่น้อง เอ้า เบิ่งครับผม ก็สิได้กินตอนเช้าครับผม นี่กับข้าวครับ เบิ่งเอาครับผม นี่กับข้าวเฮาครับผม ยามมื้อเช้า พี่น้อง ปลากระโดดแน่ ถืกไส้แน่ ปลาเข็งสามแม่ครับ ไป เฮาสิไปติดตามอีกอันหนึ่งอยู่ทางหน้าอีกทางหนึ่งครับผม ไป มา มา พี่น้อง มา ติดตามครับผม มาฮอดอีกแล้วครับผมพี่น้อง อีพาพี่น้องมาลุ้น แต่ว่ามดหลายหลายครับผมปีนี้ ขอให้ปลาขึ้นมา อิหยังขึ้นมานี่ มดมาอันนี้ก่อนโลดครับ เป็นหลุมเป็นกระโดนนี่ มดสิมักมาจ่อก่อนครับ มาลุ้นกันว่ามื้อนี้สิมีปลา พี่น้อง ขึ้นมาอีหลีครับผม เห็นบ่ครับ นี่ครับผม ปลาขึ้นมาอีหลีครับ ปลาดุกพี่น้อง ต้องฟ้าวออกเพราะว่าหยังติ มดสิมาครับผม <laughs> บ่ได้ บ่ได้ ต้องฟ้าวออกครับ ปลาดุก มีจักโตเนาะพี่น้อง เบิ่งกันเด้อ มีจักโตครับผม โตบ่ค่อยใหญ่หรอกครับ พอดีกินครับผม ส่ำนี้ ตัวนี้ตายครับ อย่าเพิ่มเด้อมด อย่าเพิ่มเด้อ ใจเย็นๆ ปลาดุกมันจับยาก อึ๊บ ตัวนี้บ่ทันได้ตาย สองตัวแล้วพี่น้อง สองตัวแล้ว ตัวนี้ก็บ่ทันตายครับ สามตัว อึ๊บ เอ้ย สี่ตัว มีบ่ มีอยู่ครับ มีอยู่ เดี๋ยวลวงก่อน นี่ ห้าตัวครับ มีอีก มีอีก อึ๊บ ตัวที่หกครับผม ได้หกตัวครับ ตัวหนึ่งตาย ห้าตัวบ่ตายครับ อ๋อ เดี๋ยวสิใส่ไว้ครับผม เดี๋ยวไปติดตามฟังผมนำมา อึ๊บ อึ๊บ มาพี่น้องมา ไปลุ้นหลุมฝั่งนั้นครับ ว่ามันจะเป็นจังไดครับผม ถืกบ่ ฝั่งนั้นถืก ฝั่งนี้ก็น่าจะถืกเนาะพี่น้องเนาะ น่าจะถืกคือกันครับ โอ้โห กินตัวหนึ่งบุนี่ครับ เป็นตัวแห้งครับผม สองตัว เดี๋ยว โอ้ บ่ทันตายแล้วครับ พี่น้อง บ่ทันตายแล้วนี่ ปลาดุกคือกันครับนี่ ลูกน้อย ลูกน้อย อึ๊บ เดี๋ยว เดี๋ยว อึ๊บ นี่ สองตัวครับผม ปิดไว้คือเก่าครับ นี่ ปิดไว้ หาฝนมา น้ำจะบ่ได้ลงไปครับ อ้าว อุ๊บ นี่ครับผม ยกตัวเลยฟัง เอาเบิ่งฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้คือ โอ้โห หามนี่ จักตัวเลยครับ ใส่รวบ ใส่อยู่ในหลุมอยู่ครับผม หลุมก็ได้ปลากระโดดครับ ก็พอได้กินพี่น้อง มื้อนี้ก็พอได้กินครับ นี่ครับผม พอได้กิน พอได้กิน มื้อนี้ก็ได้ ทุกเช้า ทุกเช้าคันได้พอได้ คันได้ส่ำนี่ทุกเช้าก็แจ๋วเลยครับพี่น้อง บ้านนอกคอกนาเฮาครับ ห้วยยังเฮ็ดบ่ได้แล้วครับผม ติดตามไปเรื่อยๆ ตอนนี้กำลังขนไม้ลงไปครับ อยู่ห้วยกำลังขนไม้ลงไปครับผม ตอนนี้กินปลาอยู่นี่ก่อนครับ นี่แต่ละเช้าเดี๋ยวสิพาพี่น้องมายก ลมบ่ทันได้ ลมกับบ่ทันนี่มีครับมื้อนี้ คือหนาวบ่ทันได้คักอะ ยังบ่ได้หนาวอะนะครับผม ปลามันยังรออยู่ครับ รอฝน รอหนาวครับ เอา พี่น้อง กลับบ้านครับ เอาแต่ละเช้าก็เอาส่ำนี่แหละครับผม พออยู่พอกินครับ อย่าเอาหลาย มันสิเบิด <laughs> เมื่อวันถือซื้อแล้วครับ ถ้ามันถือมื้อใดผมก็ขนไปเบิดมื้อนั่นแหละครับ รอฝนรอลมครับผม ติดตามครับ ตาในห้วยราช Shiva สีแก้วครับผม เดี๋ยวจะลงไปเฮ็ดอยู่ห้วยครับ ว่านเริ่มไปแบกไม้ไปแล้ว ติดตามครับผม กลับบ้านแล้วครับ สวัสดีครับผม มา พี่น้องกลับบ้าน